สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องอั่งเปา วันนี้อั่งเปามาเที่ยวที่ไหนนี่ หาดคูเดื่อใช่ไหมคะ
น้ำ
โอ้มีน้ำด้วย วันนี้อั่งเปามากิน กุ้งเต้นไม่ใช่ตำกุ้ง เนาะ เปากินอะไร เปากินข้าวเกรียบ โอ้โห โอ้โห กัดคำใหญ่ๆ อันนี้แน่ อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยด้วย โอ้ นี่ลมเย็นสบายเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อังเปาสวัสดีค่ะป๊าป๊า โอ้โอไม่ดื้อนะลูก มาทางนี้ค่ะ
ทิชชู่เลยค่ะ
ตำกุ้งเด้อพี่น้อง ออเดิร์ฟบ่ะออเดิร์ฟอะไรเขาเรียกลืมออเดิร์ฟอีสานใช่ไหม อืม แล้วก็ ยำหอยนางรม จะแบบใหญ่ มันจะแนวเผ็ดเผ็ด อู้ไม่เอาลูกมานี่มานี่ค่ะ เอาวางไว้ลูกเอาวางไว้ค่ะ มาเร็ว เอามากินก่อนกินก่อนค่ะเพิ่ง เอากลับได้ไงอ่ะเพิ่งมากินเนี่ย กลับแล้ว อังปอจะกลับแล้ว เพิ่งได้กับข้าว อังปอจะกลับแล้วเหรอ หืม เอามาสวัสดีพี่ๆดิมาคุยกับพี่ๆก่อนนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เห็นไหมเห็นน้องอังปอหล่อๆไหมคะ ใช่ไหมสวัสดีค่ะอากินผักโชว์หน่อยเร็วจะกินอะไรดี อืออ้าวกินอะไรเอาแครอท โอ้ย กินแครอทเหรอ อร่อยไหมครับ เอา เอา เอากินแครอทอร่อย อ่ะสาระแหน่ไหม สาระแหน่ด้วยอ่ะ อ่ะเหอ อร่อยไหมคะ เอออยู่ด้วยเหรอ อืม เปาชอบกินผักครับ
อร่อย
เอออร่อยเนาะ กินได้เบิดทุกผัก โอ้ไม่ไปไกลค่ะเดี๋ยวหลุดลงไปนะลูก มาทางนี้ค่ะ เออเอาอีกไหมเอาผักอะไรเอาอีกไหม อืมเอาผักอะไร เอาถั่วไหมถั่วไม่ได้ถั่วหนูไม่กลืนเอาไหม คำหนึ่ง กัด อ้าวโห เคี้ยวกัดแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเด้อ เออนั่นแหละ โอ้ มันเยี่ยมมากเลยใช่ไหม มันเยี่ยมมากเลยใช่ไหมคะ แซ่บบอ แซ่บบอครับ อ่ะตอบหน่อยตอบพี่พี่หน่อยแซ่บบอ
Yeah.
เออ แซ่บหลาย แม่นบอแซ่บหลายบอ อืม บักหลาเป็นคนใสบักหลาเป็นคนอุบลครับ
ทำไม
อ๋อเอาอะไรใหม่ อืมเอาสาระแหน่ไหม เอาไหมเอาไหนเอาแตงไหม โอ้ถั่วโอ้ โอ้ แซ่บอีกแล้วแซ่บบ่
Yeah.
ไอ้แซ่บหลายเนาะ ไปบอไปบอซ้ำนี่เนาะ แค่นี้ไหมแค่นี้ไหมคะ
อืม
เอาแค่นี้เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่ก่อนค่ะ บ๊ายบายสวัสดีครับ